การสร้างธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม การสร้างธุรกิจใหม่ของตนเอง การสร้างธุรกิจใหม่ของตนเอง ผู้ประกอบการย่อมมีทางเลือกในการสร้างธุรกิจหรือเริ่มต้นธุรกิจได้ สาม วิธีการที่สำคัญคือ หนึ่ง การสร้างธุรกิจใหม่ของตนเอง สอง การซื้อธุรกิจเดิมที่ดำเนินการอยู่แล้ว สาม การรับสิทธิทางการค้า ลักษณะของการสร้างธุรกิจใหม่ของตนเอง การสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ทำได้ สาม ลักษณะ ได้แก่ หนึ่ง การสร้างตลาดใหม่ สอง การสร้างเทคโนโลยีใหม่ สาม การสร้างผลประโยชน์ใหม่ ความสำเร็จของธุรกิจที่สร้างขึ้นมาใหม่ หนึ่ง เป็นธุรกิจที่มีโอกาสทางการตลาดสูง โอกาสทางธุรกิจที่ดีเกิดจากศักยภาพของสินค้าและบริการที่สามารถสร้างคุณค่าให้แก่ลูกค้าและธุรกิจอยู่ในช่วงเวลาของวงจรชีวิตที่เหมาะสม สอง สินค้าและบริการที่นำเสนอแก่ลูกค้าสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าเป้าหมายได้จริง และขนาดของตลาดใหญ่พอที่จะลงทุนและมีกำไรอยู่รอดได้ สาม มีอัตราผลตอบแทนจากการดำเนินงานอยู่ในระดับที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับต้นทุนของเงินลงทุนที่ผู้ประกอบการจะต้องจ่าย สี่ มีจุดเด่นหรือความได้เปรียบทางการแข่งขันเหนือกว่าคู่แข่งขันที่มีอยู่แล้ว เช่น บริการดีกว่า ราคาถูกกว่า คุณภาพของสินค้าดีกว่า ห้า มีผู้บริหารที่เพียบพร้อมด้วยประสบการณ์ทางธุรกิจ ความคิดสร้างสรรค์และความรู้ในการบริหารงาน ควบคู่ไปกับความสามารถเชิงวิชาชีพ หก มีเงินทุนดำเนินการเพียงพอโดยไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินมากเกินไป ซึ่งจะต้องรับภาระดอกเบี้ยที่มากเกินไป เจ็ด ธุรกิจที่ดำเนินงานต้องมีความเหมาะสมกับผู้ประกอบการ เช่น ผู้ประกอบการมีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ที่สัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องโดยตรงกับธุรกิจนั้น การสร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมาเองมีข้อดีดังนี้ หนึ่ง สามารถเลือกแหล่งทำเลที่ตั้งที่มีความเหมาะสมกับธุรกิจที่ดำเนินการ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จและความล้มเหลวของธุรกิจ สอง ผู้ประกอบการสามารถเลือกสิ่งที่อำนวยความสะดวกต่างๆ ที่นำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับแผนที่วางไว้ เช่น ทำเลที่ตั้ง เครื่องจักร การวางผังโรงงาน เป็นต้น สาม การนำสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเข้ามาใช้ในธุรกิจ ย่อมทำได้ง่ายกว่าการนำเข้ามาในธุรกิจเก่า เนื่องจากอาจมีการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงจากพนักงานเดิม สี่ ธุรกิจเดิมอาจประสบกับปัญหาต่างๆ กับลูกค้า เจ้าหนี้ พนักงาน มีภาพลักษณ์ของกิจการที่ไม่ดี การเริ่มต้นธุรกิจใหม่จะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถวางภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกิจการได้ การสร้างธุรกิจใหม่ของตนเองมีข้อจำกัดดังนี้ หนึ่ง มีความเสี่ยงสูงมากในการเริ่มธุรกิจใหม่ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นการจัดหาสินทรัพย์เพื่อไว้ใช้ในการดำเนินงาน การส่งเสริมการตลาด การหาแหล่งเงินกู้ ซึ่งอาจมีปัญหาในการดำเนินงานได้ สอง เสียเวลาและเงินเป็นจำนวนมากในการเริ่มธุรกิจใหม่ ในการดึงดูดผู้ซื้อให้มาเป็นลูกค้าประจำ สาม เงินทุนในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่หาได้ยากกว่า การหาเงินทุนเพื่อซื้อธุรกิจเก่าที่ประสบความสำเร็จ สี่ ใช้เวลาการศึกษาเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกและระเบียบวิธีการปฏิบัติงานต่างๆที่มาก ห้า การขอเครดิตจากผู้ผลิตหรือผู้ขายเครื่องมืออุปกรณ์อาจทำได้ยากเนื่องจากผู้ขายดังกล่าวยังไม่เคยติดต่อกันมาก่อน การให้เครดิตจากผู้ขายซึ่งเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ หก การเริ่มดำเนินธุรกิจใหม่จะต้องทำการคาดการณ์ต่างๆ เช่นเรื่องยอดขาย ค่าใช้จ่าย ผลกำไร อาจมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ง่าย ไม่เหมือนธุรกิจที่ดำเนินอยู่แล้วที่มีข้อมูลต่างๆ พร้อมที่จะนำมาใช้ได้ การซื้อธุรกิจเดิมที่ดำเนินการอยู่แล้ว ปัจจัยที่ใช้ในการตรวจสอบและวิเคราะห์ธุรกิจเดิม หนึ่ง เหตุผลของเจ้าของเดิมว่าทำไมจึงขายกิจการ การที่เจ้าของเดิมต้องการขายธุรกิจเดิมของตน มีเหตุผลต่างๆมากมายที่ผู้ซื้อต้องพิจารณาอย่างรอบคอบว่าเป็นจริงมากน้อยเพียงใด สอง เงื่อนไขต่างๆทั่วไปของธุรกิจ โดยทั่วไปธุรกิจเป็นส่วนประกอบที่มีความสำคัญต่อมูลค่ารวมของธุรกิจและจำนวนเงินลงทุนที่จำเป็นต้องมีไว้ในการดำเนินธุรกิจ เครื่องจักรและเครื่องมือเก่าอาจจะมีอายุการใช้งานต่อไปได้ไม่นานนักและจะต้องมีการซื้อเครื่องจักรและเครื่องมือใหม่เข้ามาแทนที่ ผู้ประกอบการที่จะซื้อธุรกิจเก่าต้องประเมินต้นทุนส่วนนี้ด้วยว่ามีจำนวนเท่าใดและมีเงินทุนมากพอหรือไม่ที่จะตัดสินใจซื้อธุรกิจนั้น สาม ลักษณะตลาดของธุรกิจ สามจุดหนึ่ง ส่วนประกอบของกิจการ ขั้นตอนแรกในการวิเคราะห์ส่วนประกอบของกิจการคือ การกำหนดความหมายของตลาดว่าตลาดของธุรกิจนั้นตั้งอยู่ที่ใด สามจุดสอง คู่แข่งขัน ผู้ประกอบการที่ซื้อธุรกิจเดิมจะต้องระมัดระวังระดับของการแข่งขันของธุรกิจในตลาด โดยรวบรวมข้อมูลต่างๆ ทั้งคู่แข่งทางตรง คู่แข่งทางอ้อม จำนวนคู่แข่งที่เลิกกิจการใน ห้า ปีที่ผ่านมา สามจุดสาม ทัศนคติของผู้บริโภค ผู้บริโภคในอดีตและปัจจุบันเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญต่อผู้ซื้อธุรกิจเดิม ค่านิยมของลูกค้ามีผลกระทบต่อมูลค่าของธุรกิจ สี่ ฐานะทางการเงินของธุรกิจ ข้อมูลด้านการเงินที่ผู้ประกอบการจะต้องตรวจสอบคือ แนวโน้มกำไรในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไร อัตรากำไรของธุรกิจผันแปรหรือเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างในแต่ละปี ยอดขายที่ผ่านมามีแนวโน้มอย่างไร มูลค่าของสินทรัพย์ที่แสดงไว้ในงบดุลเป็นตัวเลขที่แท้จริงหรือไม่ ค่าใช้จ่ายที่ปรากฏในกำไรขาดทุนเหมาะสมหรือไม่ ห้า กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการซื้อ การศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเดิมนั้น ควรมีการตรวจสอบในเรื่องต่างๆ ดังนี้ หลักฐานของความเป็นเจ้าของธุรกิจเดิม ทำเลที่ตั้งของธุรกิจอยู่ในที่ที่เหมาะสมหรือไม่ หนี้สินของธุรกิจประเภทใดบ้างที่ผู้ซื้อจะต้องรับภาระผูกพันและมีจำนวนเท่าใด ธุรกิจเดิมมีใบประกอบอนุญาตการค้าหรือไม่ ตรายี่ห้อเครื่องหมายการค้า สิทธิทางการค้าได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแล้วหรือไม่ ธุรกิจเดิมมีตัวแทนการค้าหรือไม่ มูลค่าของธุรกิจ หนึ่ง การถือค่าความนิยม ค่าความนิยมถือเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งของกิจการ จัดเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน เช่นความจงรักภักดีของลูกค้าที่มีต่อยี่ห้อตราสินค้าของกิจการ ชื่อเสียงของกิจการ สอง การถือผลตอบแทนจากการลงทุน เป็นการประเมินค่าหรือกำหนดมูลค่าของธุรกิจ ตัวอย่าง ถ้ากิจการแห่งหนึ่งมีกำไรสุทธิหลังจากหักเงินเดือนของผู้ประกอบการจากการลงทุนแล้วมีจำนวน สองแสน บาทต่อปี มีอัตราผลตอบแทนจากการลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าธุรกิจจะเท่ากับ หนึ่งล้านบาท การคำนวณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองแสน บาท ฉะนั้นมูลค่าเต็มของธุรกิจคือ หนึ่งล้านบาท อัตราผลตอบแทนจากการลงทุนจะผันแปรไปตามความเสี่ยงของแต่ละธุรกิจ สาม การใช้ราคาทดแทน ราคาทดแทนเป็นราคาปัจจุบันที่จะซื้อหาสินทรัพย์ที่มีสภาพเช่นเดียวกันกับสินทรัพย์เดิมที่มีอยู่ สี่ การหาราคาในทางปฏิบัติ ในการกำหนดราคาซื้อขาย กิจการในทางปฏิบัติมิได้ใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง ดังกล่าวข้างต้นเพียงวิธีเดียว ส่วนใหญ่มักจะตกลงราคากันโดยพิจารณาจากมูลค่าของกิจการ ปรับด้วยกำไรตามที่ต้องการ และอัตราผลตอบแทนจากการลงทุน การซื้อธุรกิจเดิมที่ดำเนินอยู่แล้วมีข้อดีดังนี้ หนึ่ง กิจการมีประวัติที่ดี ย่อมมีส่วนที่จะทำให้ผู้ประกอบการคนใหม่ประสบความสำเร็จไปด้วย จึงช่วยลดความเสี่ยงเกี่ยวกับความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจในอนาคต สอง ในเรื่องทำเลที่ตั้งได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าได้ผลอย่างไร สาม ช่วยประหยัดในเรื่องเวลา ต้นทุน และความพยายามที่จะต้องทุ่มเทในการวางแผนสำหรับกิจการใหม่ ฉะนั้นจะสามารถทำกำไรได้เร็วที่สุด สี่ มีลูกค้าเดิมอยู่แล้ว ทำให้สามารถดำเนินการต่อได้ทันที ลดความเสี่ยงในการหาลูกค้า ห้า สินค้าพร้อมที่จะขาย มีแหล่งสินค้าหรือวัตถุดิบที่จะหาซื้อมาได้ หก มีอุปกรณ์ต่างๆพร้อม ทรัพยากรและขีดความสามารถรู้ล่วงหน้าแล้ว พร้อมดำเนินการได้ทันที การซื้อธุรกิจเดิมที่ดำเนินการอยู่แล้วมีข้อจำกัดดังนี้ หนึ่ง ผู้ซื้อจะต้องรับภาระสืบต่อความผิดพลาดของกิจการเดิมทำให้ประสบปัญหาในการดำเนินงาน สอง สายผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เดิมอาจไม่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ซื้อ และสินค้าคงคลังอาจเป็นสินค้าที่ล้าสมัยขายไม่ค่อยได้ สาม พนักงานเก่าบางคนเป็นพนักงานที่ไม่มีคุณภาพ และเป็นพนักงานที่มีปัญหา เช่นเป็นคนก้าวร้าว ก่อความวุ่นวาย นัดหยุดงานประจำ การไล่ออกอาจทำได้ยาก สี่ อาคารและการจัดวางผังภายในกิจการอาจไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่ทันสมัย ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกมากในการตกแต่งเพิ่มเติม ห้า ที่ตั้งของธุรกิจเดิมอาจไม่เหมาะสมต่อการขยายตัวในอนาคต หก ราคาที่ซื้ออาจสูงเกินไป ทำให้ต้องจ่ายเงินลงทุนมากเกินไป การรับสิทธิทางการค้า ความหมายของการรับสิทธิทางการค้า หนึ่ง ต้องเป็นผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สินค้าที่มีชื่อเสียง ตลอดจนมีความรู้ในกระบวนการผลิตและเครื่องมือการผลิตสินค้าดังกล่าวเป็นอย่างดี สอง ผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ดังกล่าวจะให้ใบอนุญาตแก่อีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้รับสิทธิ์ในการดำเนินธุรกิจในการค้าขายและการจำหน่ายสินค้าและบริการ สาม ภายในสัญญาจะมีข้อตกลง ที่จะให้ผู้ให้สิทธิ์มีอำนาจในการกำหนดและควบคุมการดำเนินธุรกิจของผู้รับสิทธิ์ได้ สี่ ผู้รับสิทธิ์จะต้องจ่ายค่าตอบแทนแก่ผู้ให้สิทธิ์ในรูปของค่าธรรมเนียมหรือค่าลิขสิทธิ์ตลอดระยะเวลาที่ดำเนินธุรกิจ ข้อดีของการรับสิทธิ์ทางการค้า หนึ่ง ได้รับความช่วยเหลือทางด้านการฝึกอบรมและการจัดการที่ดีจากผู้ให้สิทธิ์ สอง ลดความเสี่ยงภัยและความล้มเหลวในการดำเนินธุรกิจ เนื่องจากผลิตภัณฑ์เป็นที่ยอมรับของตลาดแล้ว และได้รับประโยชน์จากการใช้ชื่อ ตรายี่ห้อหรือเครื่องหมายการค้าที่รู้จักเป็นอย่างดี สาม ได้รับประโยชน์จากการโฆษณาและการส่งเสริมการจำหน่ายร่วมกัน สี่ ได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากผู้ให้สิทธิ์ เช่น การให้ผู้รับสิทธิ์กู้เงินหรือซื้อสินค้าเป็นเครื่องมือเครื่องใช้โดยสินเชื่อทางการค้า และกำหนดเงื่อนไขการผ่อนชำระ มีการคิดดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตราต่ำกว่าหรือเท่ากับอัตราดอกเบี้ยในตลาด ห้า ผู้รับสิทธิ์ได้รับประโยชน์จากการซื้อวัตถุดิบเป็นจำนวนมากร่วมกัน หก การดำเนินธุรกิจที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว มีรากฐานเป็นที่นิยมของลูกค้าเพราะความรู้ เทคนิคและวิธีการทำงานได้รับการแก้ไขปรับปรุงจนดีแล้ว นอกจากนี้ผู้ให้สิทธิ์ยังให้คำแนะนำช่วยเหลือทุกๆกรณี แก้ไขปัญหาต่างๆ และยังเป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจอีกด้วย เจ็ด ได้รับประโยชน์จากข้อจำกัดพื้นที่ของธุรกิจระหว่างผู้รับสิทธิ์เพื่อป้องกันมิให้มีการแข่งขันกันเอง ข้อจำกัดของการรับสิทธิ์ทางการค้า หนึ่ง การดำเนินงานของธุรกิจต้องขึ้นตรงกับผู้ให้สิทธิ์ ทำให้ผู้รับสิทธิ์ไม่มีอิสระในการตัดสินใจ เช่นถูกควบคุมการปฏิบัติงานเพื่อให้คุณภาพของสินค้าและบริการเป็นมาตรฐานเดียวกันกับคุณภาพที่ผู้ให้สิทธิ์กำหนดไว้ สอง ผู้รับสิทธิ์ต้องจ่ายค่าซื้อลิขสิทธิ์ทางการค้าสูง และต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้แก่ผู้รับสิทธิ์ตลอดเวลาที่ดำเนินธุรกิจ สาม ผู้รับสิทธิ์ไม่มีอิสระในการตัดสินใจเรื่องการจัดซื้อภายใต้ข้อตกลงการรับสิทธิ์ ผู้รับสิทธิ์จะต้องซื้อสินค้าจากผู้ให้สิทธิ์หรือผู้ผลิตบางรายที่ผู้ให้สิทธิ์กำหนด นโยบายการจัดซื้อดังกล่าวทำให้ผู้รับสิทธิ์ไม่อาจซื้อสินค้าจากผู้ผลิตอื่นๆได้ ซึ่งบางครั้งผู้ผลิตเหล่านี้เสนอราคาที่ต่ำกว่าหรือมีเงื่อนไขการชำระเงินที่ดี สี่ ผู้ให้สิทธิสามารถบอกเลิกสัญญาได้ เช่น ผู้รับสิทธิมีการดำเนินงานไม่เป็นไปตามวิธีการและมาตรฐานที่ผู้ให้สิทธิกำหนดไว้ ห้า มีข้อกำหนดในการขาย เช่น ผู้ให้สิทธิจะควบคุมเรื่องสินค้าหรือบริการที่มีไว้จำหน่ายในแต่ละร้าน ผู้รับสิทธิไม่สามารถนำสินค้าหรือบริการอื่นมาจำหน่ายนอกเหนือจากจะได้รับความยินยอมจากผู้ให้สิทธิเสียก่อน